ขอต้อนรับสู่ร้านเซนิเท็นโด คุณลูกค้าผู้โชคดีประจำวันนี้
ทุกคนมาร่วมมือกันทำให้เป็นห้องเรียนที่ดีกันเถอะสุดยอดไปเลยนะ ได้ทำงานที่สำนักพิมพ์ยักษ์ใหญ่
ไม่ได้ดูดีทันสมัยอย่างใครเขาเลย
ก็ไม่เชิงกังวลหรอกก็เรื่องวาดรูปนะ
ถ้ามีอะไรก็มาปรึกษาพี่ได้เลยนะ
อย่าบอกนะว่ายูตาก็ไปร้านนั้นน่ะ
ร้านนั้นเหรอ
เห็นว่ามีร้านขนมลึกลับอยู่ร้านหนึ่ง
เดี๋ยวเบนิโกะผู้นี้จะจัดหาขนมที่เหมาะสมกับคุณลูกค้าให้เองนะเจ้าคะ
ผมอยากสอบได้คะแนนดีๆครับ
ถ้าเช่นนั้นล่ะก็ผลไม้กระป๋องเก่งข้อสอบ
สุดยอด
ถ้าคิดจะเลือกเดินเส้นทางลัดก็ต้องยอมรับซึ่งผลของการกระทำนั้น
ไม่น่าซื้อขนมแบบนั้น
หรือว่าไปซื้อมาจากร้านเซนิเทนโด ร้านทาตาริเมโดเหรอ
ยินดีต้อนรับ ความปรารถนาของเธอคืออะไรล่ะ
ให้ความอาฆาตมาดร้ายพองโตขึ้นอีก
ถ้าไม่รีบจะไม่ทันการเอานะเจ้าค่ะ
ไม่ว่าใครก็ต้องการพึ่งพาบางอย่าง แต่ถ้า
หากผู้คนปรารถนาย่อมสามารถเป็นได้ทุกอย่างที่ต้องการ
ร้านลึกลับกับขนมวิเศษเซนิเท็นโด เดอะมูฟวี่
ช่วยทำขนมดีๆให้ด้วยนะเจ้าค่ะ